เคยผิวแหกหน้าแหกมาก่อน คือพังแน่นอน กู้ผิวใสที่ทำได้จริงตลอดทั้งปี ใช้อะไรก่อนใช้อะไรหลัง เคยมีความคิดผิดๆเกี่ยวกับเรื่องผิวหรือเปล่า สวัสดีค่ะมาพบกับ CHERRYCHU Channel นะคะ ก็จะบอกว่าหายไปสักพักเลยนะคะ อีกแล้วอืมอยากจะขอโทษทุกคนจริงๆเนอะแล้วก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะ ไล่ตอบจากคลิปหลังๆก่อนเนาะก็วันนี้นะคะอยากจะมารีวิวเพราะคิดว่าเอออยากทำคอนเทนต์ดีๆหนึ่งอันที่มันเป็นประสบการณ์ของเราจริงๆ เมื่อต้นปีที่แล้วเลยดีกว่า เราเตรียมตัวจะผ่าตัดเนี่ยค่ะก็เลยแบบมันต้องพักทุกอย่างแล้วก็เครียดบวกกับหลายๆอย่างคือพังมากเดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ พังจริงๆจำได้ว่าไปพิษณุโลกไปหาพ่อ จนพ่อบอกว่าโอ๊ยหน้าลูกไม่ไหวแล้วอะต้องไปหาหมอด่วน ปรากฏคุณหมอให้ยามาเชื่อไหมว่าใช้ยาประมาณ สาม วันหน้าลอกหมดเลย คือยาแบบแรงมากจริงๆ เขาพยายามจะ burn ผิวชั้นนอกสุดอะให้ออกล่อนออกไปเนาะ มันก็ทำให้ผิวหน้าเราดีในระยะหนึ่งที่ผิวมันลอกไป แล้วก็กลับมาเป็นสิวอีกครั้งเพราะหน้าเราอะอ่อนแอมากๆแบบมากจริงๆ ห้า นาทีเชอรี่จะสรุปให้ครบทุกอย่างว่าทำอะไรตลอดทั้งปี แล้วผิวจากแบบนี้มันแบบดีขึ้น สิ่งที่เชอรี่ทำอย่างแรกเลยเนี่ยคือการกินอาหารผิว อะไรที่เกี่ยวกับอาหารผิวเติมเข้าไปเหอะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่ร่างกายไม่สามารถผลิตได้ตามความต้องการอีกต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน hyaluronic acid หรือว่าอีลาสตินเนี่ยสามอย่างเนี้ยมันอยู่ในโครงสร้างของผิวเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเติมมันเข้าไป เพราะที่ผิวมันพังเพราะตรงนี้มันพัง มันเหมือนพิการไป เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลบำรุงเขาให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเนาะ ก็สิ่งที่เชอรี่ทานะคะ อย่างแรกเลยคือตัวนี้จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้หมดแล้ว อันนี้คือคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวนะคะ ช่วงที่เป็นสิวหนักๆแล้วหน้าพังหนักๆเลยอ่ะ มันมีทั้งแบบเป็นสิวผิวแบบแห้งกร้านรูขุมขนใหญ่ จะบอกว่าช่วงแรกที่กินไปอ่ะ สิวขึ้นแป๊บหนึ่ง มันเหมือนดันพวกน้ำมันต่างๆ ดันพวกสิวต่างๆที่อยู่ภายใต้ผิวอะให้ออกมา พอกินไปสักพักแล้วรูขุมขนมันจะเล็กลง มันเหมือนรูขุมขนมันบีบตัวลง พวกน้ำมงน้ำมันอะไรเงี้ย มันก็จะแบบออกมา แล้วตอนเช้ากินไปแล้วสองเม็ดนะ ตอนนี้ก็คือจะกินอีกสามเม็ด นั้น ต่อไปอีกตัวก็คือจะเป็นมะเขือเทศอัดเม็ด ตัวนี้คือสุดเพราะวิตามินซีแบบมันสูงมากจริงๆ คือเป็นคนที่ชอบกินพวกน้ำมะเขือเทศนะ แต่ว่าไม่ชอบกินมะเขือเทศเลย ด้วยแบบรสชาติและต่างๆนานามะเขือเทศสดอ่ะ มันจะมีกรดที่เรียกว่าออกซาเลตทำให้เราเป็นนิ่วได้นะคะ หรือว่าจะกินดอยคำมันก็ทำให้ตัวบวมมากๆ เพราะมีโซเดียมสูง หรือแม้แต่สูตรที่แบบโซเดียมต่ำมากๆ มันก็ยังมีโซเดียมอยู่ เพราะฉะนั้นเชอรี่กินตัวนี้เลย มันจะสกัดเฉพาะตัวสารที่ช่วยในเรื่องของผิวและไลโคปีนเนี่ยสูงมากๆ คือจะเห็นแบบเป็นไลโคปีน เห็นจากภายนอกเลยมันจะเป็นจุดๆข้างในตรงนี้นะคะ ตรงข้างนอกตรงนี้นะคะ กินเลยสองเม็ด อาหารผิวสองตัวเนี้ยคือเลิศมากๆทานไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์อะผิวมันจะลื่นแบบปื๊ดเลยลื่นแบบอย่างเห็นได้ชัดอ่ะเชอรี่อยากให้ดูแล้วว่าเส้นเลือดอะมันเห็นได้ตั้งแต่หน้าแขน เห็นปะ ไม่ใช่ว่าผิวเราจะต้องขาววิ้งอะไรเงี้ยเชอรี่เน้นผิวสุขภาพดีจริงๆคือจริงๆก็ไม่ใช่คนขาวแต่ว่าเน้นแบบผิวมันมีออร่าผิวมันดูแบบเนียนผิวมันดูลื่นมันดูใสมันเพิ่มบุคลิกภาพเราหนึ่งอย่างอีกตัวหนึ่งที่เชอรี่รู้สึกว่าเป็นอาหารผิวจริงๆเนาะอันเนี้ยคือชอบมากเพราะว่าน้องฝนนะคะขอบคุณมากเลยแนะนำตัวนี้ ตัวเนี้ยเริ่มใช้มาสักพักแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้จักตั้งแต่ปีที่แล้วมันเป็นเซรั่มคอลลาเจนเลยซึ่งเชอรี่อาจจะบ้าอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบอาหารผิวจริงๆเซรั่มคอลลาเจนอย่างนี้ใช้ตอนเช้าจริงๆตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการแบบไปซ่อมแซมโครงสร้างของผิวในผิวชั้นในเลยนะคะทำให้คอลลาเจนที่มันแบบเหี่ยวๆไม่ตึงเหมือนเดิมเนี่ยกลับมาตรึงกลับมาขึงเหมือนเดิมเนาะสิวไม่กลับมาในระยะยาวแน่นอนดีมากๆนะคะจะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวผิวใสแล้วก็เขาจะมีคอลลาเจนหลายสายพันธุ์มากๆที่อยู่ในนี้รวมถึงถ้าเกิดว่าเชอรี่ต้องการที่จะบำรุงภายในใช่ไหมคะภายนอกเนี่ยสำคัญมากๆเช่นกันต่อมาคือเรื่องของการนอนเป็นอะไรที่แบบถ้าเกิดว่านอนไม่ดีอ่ะคือพังแน่นอนอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังสู้การนอนที่ดีและเพียงพอไม่ได้เลยการนอนที่เพียงพอแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าต้องรีบนอนไวหรือเปล่าแล้วตื่นเช้าเอออันนี้ผิวจะดีจริงๆอ่ะไม่แล้วแต่คนเลยคือนอนให้เพียงพอสมมติเรารู้สึกว่าเราง่วงตอนนี้ใช่ไหมทีนี้ก็จะแบบ take a nap ตอนกลางวันตอนบ่ายอย่างเงี้ย nap สักสิบห้านาทีคือเรารู้สึกว่าผิวมันฟูขึ้นแล้วก็พี่สาวเชอรี่เป็นคุณหมอผิวหนังเนาะเชอรี่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมบางทีไม่ค่อยได้นอนแล้วหน้าเรามันจะเหี่ยวแก้มเราจะย้อยลงมาต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะอยู่ไปนอนนอนแป๊บหนึ่งแล้วกินอาหารผิวช่วยคือแบบ ผิวมันขึ้นมาเลยปรากฏว่าเป็นจริงๆผิวหน้าเรามันดูเด็กขึ้นพอเรานอนนอนแค่สิบห้านาทีก็ช่วยได้นะคะเพราะฉะนั้นการนอนสำคัญมากๆต่อไปก็คือขั้นตอนการลง skincare ขั้นตอนการลง skincare สำคัญมากๆเหมือนกันบางคนบอกว่าเฮ้ยลงอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ได้เชอรี่ไปดูช่องหนึ่งที่เขาเอา dermatologist คือแพทย์ผิวหนังมาคุยกับ cosmetist ผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องเครื่องสำอางเนาะมาคุยกันเขาบอกว่าการลง skincare สำคัญมากๆในเรื่องของการบำรุงผิวในระยะยาวสิ่งที่ควรจะลงเป็นอันดับแรกเนี่ยคือ หนึ่ง cleanser cleanser คือล้างให้สะอาดเชอรี่จะใช้ cleanser คือตัวนี้ มันจะเป็นเหมือนมาร์คไปในตัวนะคะคือใช้แล้วก็เชอรี่ไม่ได้แบบ exfoliate มากก็คือแบบสครับไม่แต่จะใช้ตัวเนี้ยพอกไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วไปอาบน้ำแล้วค่อยล้างออกเนาะโฟมล้างหน้าอีกอันที่เชอรี่ใช้ก็คือของ ที เอ ไอ คือกลิ่นหอมมากๆแล้วมันเป็นอะไรที่สปามากๆอันนี้จะใช้ตอนกลางคืนอันนี้จะใช้ตอนเช้าๆนะคะหลังจากนั้นก็จะเช็ดหน้าให้สะอาดแล้วก็ลงด้วยโทนเนอร์โทนเนอร์ตัวนี้เลยตัวเดียวตัวเดิมที่ชื่นใจนะคะ ก็จะเป็นของ Kiehl's เป็นน้ำเก๊กฮวยของเราคือ Calendula คือมันจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเราอะแบบที่บวมๆอยู่ที่แบบมีอะไรแบบอักเสบอยู่แบบเนี้ยมันจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความ calm ขึ้น แล้วก็ต่อมาก็จะลงเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ water serum base นิดนึง ซึ่งที่เชอรี่จะใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ Monday Moist นะคะ เป็นพวก moisture ต่างๆ แต่ตัวนี้จะพิเศษก็คือมันเป็นน้ำเซรั่มแบบนี้เลย คือเป็น collagen serum นั่นเอง อย่างนี้ คือพอเวลาลงตัวนี้ไปใช่ปะ แล้วหลังจากนั้นตามด้วย moist แล้วทาครีมกันแดดทับอะผิวจะดูเปล่งมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้อะไรที่เป็น oil base ถ้าตอนกลางคืนเชอรี่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ oil base แล้วก็ต่อด้วยครีมกันแดดนั่นเอง ถ้าเป็นครีมกันแดดเชอรี่ก็ใช้ตัวนี้ ตอนนี้มีจะมีอีกตัวหนึ่งขอลองใช้สักพักแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของการกิน จริงๆ การกินอ่ะเชอรี่เคยไปหามาว่าการกินน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเราใสขึ้นหรือเปล่า เขาบอกว่ามันยังไม่มี scientific เอ่อ proof ว่ากินน้ำแล้วมันจะตรงเข้าสู่ผิวเราจริงๆเนาะ แต่ว่าการกินน้ำเยอะๆมันเป็นการดีท็อกซ์ร่างกาย แล้วเชอรี่เชื่อว่าการที่ดีท็อกซ์ร่างกายเนี่ยอะไรที่มันของเสียๆอยู่ในร่างกายอ่ะมันสามารถ drain ออกมาได้ทางเหงื่อ ซึ่งเป็นน้ำหรือว่าทางปัสสาวะของเรา ซึ่งถ้าเกิด drain ทำให้มีการดีท็อกซ์ผิวอะยังไงผิวเราก็ใสขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการขัดผิว ถ้าเป็นผิวตัวเนี่ยเชอรี่จะใช้ตัวนี้ด้วย ก็คือจะเป็นกอรี่ ก็จะเป็นสครับคอลลาเจนตัวนี้เลยนะคะ อันนี้จะเน้นเรื่องของแบบอาหารผิวเป็นพิเศษเนาะ ซึ่งสครับผิวอะเชอรี่สครับทุกวันตอนเช้าอยู่แล้ว ซึ่งสครับอะปกติไม่ควรใช้ทุกวันเนาะ ถ้าจะใช้คือใช้สครับที่เนื้อละเอียดแล้วก็เป็นอาหารผิวของเราเช่นเคยเชอรี่ใช้สครับตัวนี้ แล้วก็บวกกับอันนี้เลย อันเนี้ยที่เนะแนะนำมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ใช้เอาไว้แบบขัดผิวเนาะ เป็นถุงมืออย่างนี้ซื้อประมาณ สี่สิบ บาทใน Shopee นะคะ ก็จะใช้คู่กันตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ทาโลชั่นปกติสำหรับคลิปหน้าจะมาแนะนำด้วยว่าเรื่องผิวผิวที่ทุกคนเข้าใจผิดมารู้กันนะคะ แล้วก็เชอรี่เชื่อว่าการดูแลผิวสมัยนี้ไม่ใช่การแบบเมคอัพหนาๆอีกต่อไปแล้ว หรือว่าการแบบโปะทุกอย่างประโคมทุกอย่างเข้าไป แต่มันคือการดูแลผิวตั้งแต่ชั้นผิว คือพูดง่ายๆคือแบบ I woke up like this คือตื่นขึ้นมาสามารถออกจากบ้านได้เลย ไปวัดไปนู่นไปนี่ได้เลย โดยที่แบบหน้าเราสด ทาให้ครีมบำรุงกันแดดแค่นั้นก็พอนะคะ ก็วันนี้สำหรับใครที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันแบบนี้กับช่อง CHERRYCHU นะคะ เดี๋ยวจะผลิตคอนเทนต์ที่ดีๆสำหรับเพื่อนๆ ทุกคนอยากได้คอนเทนต์ประมาณไหนนะคะ คอมเมนต์ให้เชอรี่นิดนึงนะคะ แล้วก็จริงๆอยากแจกสักหนึ่งตัวแจกอะไรดีเนาะให้คอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากได้อะไรนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย